สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเช้าวันหวยออกครับทุกท่าน มาครับมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดกัปตันนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณด้านล่างทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้าตัวเดียว แนวทางครบล่างของอาจารย์ได้สอง สาม ห้านะครับ อาจารย์สรุปมาให้สองชุดทุกท่าน ได้แก่ห้าสองกับห้าสามนะครับห้าสองกับห้าสาม ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับ ข้อมูลด้านล่างของแอดกัปตัน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี เจ็ด นะครับเลขเด่นแบบสามตัวนะครับสูตรทดลอง สูตรใหม่นะครับของแอดชวโรจน์ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สี่ หก แปดนะครับอยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน เป็นแนวทางสูตรใหม่นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดแม่บ้านสายมูทุกท่านเป็นแนวทางเด่นด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เด่นด้านบนของอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับสาม ห้า เจ็ด เก้า เด่นล่างคำนวณได้สองกับสี่นะครับสองกับสี่ วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับหรือว่ามาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับสอง หลุดไปทุกท่าน หวยออกหกเก้าหกหกหนึ่ง สามตัวที่ชอบก็หลุดนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นหกเก้าสามนะครับผิดไปตัวเดียว สำหรับงวดใหม่ทุกท่านใบฝั่งทางขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดของแท้แน่นอนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองกับหนึ่งนะครับสองกับหนึ่ง สามตัวที่ชอบก็จะมีแปดสองหก สามสองหนึ่ง หกแปดหนึ่งแล้วก็สามสองสี่นะครับ แปดสองหก สามสองหนึ่ง หกแปดหนึ่งแล้วก็สามสองสี่ แนวทางมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนเลขเด่นสองตัวรูปภาพทุเรียนของอาจารย์สุภโชคงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้สองกับสามหลุดไปนะครับหวยออกหกเก้าหก สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับสี่ทุกท่านสามกับสี่ เด่นสอนอบนเลขเด่นสองตัวรูปภาพทุเรียนนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนด้านล่างเลขเด่นสองตัวนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ห้ากับเจ็ด หลุดไปนะครับหวยออกหกหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ห้ากับแปดทุกท่านห้ากับแปดนะครับ แนวทางเด่นสนล่างของอาจารย์สุประโชคยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้สอง สาม เจ็ด เก้า ก็จะมีเลขเก้านะครับที่เข้าหลักสิบ ทางโดยเลขของอาจารย์โดยรวมห้างวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งนะครับเข้าทั้งหมดสี่งวด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สอง สี่ หก แปดนะครับ สอง สี่ หก แปด ใครรอใครตามอยู่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ แนวทางสิบหน่วยบนของแอดแสงเดือน ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางโครงสร้างครบร้อยสิบหน่วยนะครับ สูตรหลักร้อยของอาจารย์ตัดทิ้งไปให้บางส่วนทุกท่านเหลือตัวเด่นก็จะมีหก เจ็ด เก้า หลักสิบเหลือหกกับแปดนะครับหลักหน่วยเหลือสี่ หก เจ็ด ด้านล่างจะเป็นชุดที่อาจารย์จับมัดให้นะครับ ก็จะมีชุดที่อาจารย์ตีกรอบเน้นไม่เพิ่มเติมด้วยทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบ ต่อมาก็จะเป็นชุดมัดรวมนะครับสองข้อมูลด้วยกันทุกท่านข้อมูลฝั่งทางซ้ายผมลงไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้น เพิ่มเติมอาจารย์จับชุดสามตัวชนเด่น ชุดเดียวทุกท่านก็คือเจ็ดหกสี่นะครับเจ็ดหกสี่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของแอดอัศนัยทุกท่านตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับคำนวณได้ศูนย์ตัวเดียว สำหรับชุดล่างของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง สองตัวด้านบนของแอดขุนพี่พรนะครับสูตรคำนวณของอาจารย์สรุปผลการวิเคราะห์จากสามข้อมูล ได้ทั้งหมดเก้าชุดนะครับ เก้าชุดของอาจารย์ก็จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง หก สี่ สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด หก ชุดเด่นของอาจารย์สี่ชุดได้ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกแล้วก็เจ็ด หกถูกทัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวสรุปผลการวิเคราะห์จากห้าข้อมูลได้ทั้งหมดเก้าชุดนะครับได้ทั้งหมดเก้าชุด สำหรับชุดเด่นชุดที่ชอบ สี่ชุดอยู่ด้านบน มีศูนย์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สี่แล้วก็สาม เจ็ด หกถูกทัน แนวทางของแอดขุนพี่พรนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสายด่วนวงในของแอดมังกรเมลัยใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่าน สองชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็เข้าทั้งสองนะครับ คำนวณได้หกหนึ่งกับเก้าหกทุกท่าน เข้าตรงๆทั้งสองชุดเลยนะครับ หวยออกหกเก้าหกหกหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นก็จะมาเป็นคู่สลับนะครับ อาจารย์คำนวณได้เก้าเจ็ดกับเก้าแปดทุกท่านงวดที่ออกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายของแท้แน่นอนนะครับ ตามที่เห็นนะครับคำนวณได้แปดสองกับสามสองนะครับแปดสองกับสามสอง แนวทางสายด่วนวงในของแอดมังกรเมลัยนะครับ วันที่จะอยู่ด้านล่าง วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่แนวทางล่างสี่ชุดของแอดนันงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาจริงนะครับงวดก่อนแต่ว่าผมลงให้ไม่ทัน สี่ชุดของอาจารย์หนึ่งในนั้น มีหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกก็เข้าเป็นตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับข้อมูลของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันถูกทัน สูตรของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สองกับสี่ ห้านะครับ หนึ่ง สองกับสี่ ห้า มัดกันได้ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง แล้วก็ห้า สอง แนวทางล่างสี่ชุดของแอดนันนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนางพารวยนะครับใบนี้เป็นข้อมูลสองตัวด้านล่างขนมไทย ต่อมาก็จะเป็นชุดเด่นจากแต้มนะครับก็จะมีแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแล้วก็แต้มหกนะครับไล่เรียงดูเอาถูกทัน ใบนี้จะเป็นข้อมูลสองตัวด้านบนขนมไทยนะครับงวดเก่าอยู่ด้านล่างงวดใหม่อยู่ด้านบน ใบนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขตารางของแอดระเด่นงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายนะครับ เด่นบนของอาจารย์มีเลขหกที่เข้านะครับสามตัวคำนวณได้เก้า หก เจ็ด ผิดไปแต้มเดียวนะครับข้อมูลด้านล่างของอาจารย์หลุดไป สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ